สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็เดินทางมาฮอดวัด บัวขวัญแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปถ่ายเลยให้ให้ทุกคนเบิ่งเลยทุกคน โอเค นี่ทุกคน ข้างหน้าวัดเนาะ ทางข้างในอยู่ในถ้ำพู้น อันนี้ข้างหน้าเลยเดี๋ยวสิย่างเข้าไปข้างในเลยทุกคน นี่ มีน้ำตกอีกไง อันนี้ก็ทางเข้าไปข้างในวัดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือถ้ำเลยแหละทุกคน โคตรงามด้วยไหม นี่ทุกคน พญานาคไหม นี่ต้นโพทุกคน อันนี้คือฟ้าผม เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะเข้าไปไหว้อยู่เนาะทุกคนเนาะ ไปกราบพระก่อนไหมทุกคน เดี๋ยวเพิ่นก็ทำบุญก่อนไหม โอ้นี่ทุกคน ใหญ่เลยไหม ที่ว่าเขาลูบแล้วก็ดังปุ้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 งนะแม่ทุกคน ย่างย่างไปข้างในได้เลยทุกคน นี่คือฝัน พญานาคแม่ นี่ทุกคน อยู่ในถ้ำเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกราบไปกราบพระก่อนทุกคนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากราบพระไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เรากราบพระไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ขออวยพรเนาะวันนี้คนมาติดตามเฟซ ติดตามของ YouTube เฮาหลายๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ทุกคน ของไหว้ องค์พิฆเนศเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน เราซื้อแล้วก็มาไหว้อยู่ในทุกคน นี่ทุกคนเนี่ยเราก็ย่างมาข้างนอกกันเนาะ เมื่อกี้นี้เขาอยู่เนี่ย ถ้ำของพญานาคอะไรคนเขาก็ย่างออกมาข้างนอกกัน ตัวนี้เพิ่นกับ ไหว้องค์ พิฆเนศเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าเมื่อกี้แหละมองที่องค์พญานาคแหละมองที่เราไปไหว้เมื่อกี้อยู่ข้างในเนาะนี่ มีคน มีหอยยังไงเด้อทุกคนเนี่ยข้างใน นี่ อาวุธของโบราณเนี่ยมีมีดมีเหงา หอยนี่ทุกคน เอาง่ายๆคือของวัตถุของโบราณเนี่ยทุกคน มีมีด ฮะ มีมีปูหมานำเนาะ นั่นอีหยังอันนี้ ปูมังกร เนี่ยทุกคนปูมังกร เบิ่งมีดเนี่ยทุกคน มันจะมีด บางระจันนี่ รุ่นของโบราณเนี่ยทุกคน โอ้ เขาจะเอามาโซ่ตั้งโซ่เพื่อความสวยงามเนาะ มีแต่มีดเลย รุ่นบางระจันนั่นแหละ ฝั่งนี้เนี่ยมีดแต่หันมาฝั่งนี้มีแต่หอยเว้ยทุกคน หอยแล้วก็เต่านำเนี่ย หอยเต่าเนี่ย เห็นบ่ทุกคนเนี่ยเต่า นี่ก็หอย อันนี้หอยบักใหญ่เลยตัวนี้ อืม อันนี้ก็มากราบไหว้เนาะทุกคนเนาะเนี่ย โคตรงามเลยแหละทุกคน อยู่ข้างในนี่ มีหอยมีมีดมีของโบราณเนี่ยพวก ที่ว่ามีดพวกที่เขาแสดงหนังพวกบางระจันนะทุกคน มีมีดมีเหงาด้วยแหละทุกคนเต็มเลยเขา ตั้งโซ่อยู่นี่เอาไว้เพื่อความสวยงามให้เรามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ทางนี้ก็มีแต่หอย มีหอยมีเต่านะทุกคนที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละ คนเดี๋ยวเราจะมาทำบุญขอนวายเนาะเพื่อให้มีคนติดตามเราหลายๆติดตามเพจติดตามช่อง YouTube บัดนี้เขาไหว้เสร็จแล้วเราก็สิมาติดทองเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมาติดทองเนาะทุกคนเนาะ อยู่ดีมีแห้งนะ เดี๋ยวเราจะให้พระฤาษีสวมหัวนี่เข้าไปเนาะมงกุฎแหมทุกคน นี่ สุดยอด นี่ทุกคน นี่นานี่หน้ากากนี่ นี่ทุกคน เราก็ย่างมากเขาทำตัวที่สองเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวย่างเข้าไปข้างในก่อนทุกคนเดี๋ยวเบิ่งเข้าไปข้างในก่อนนะ เออเดี๋ยวค่อยขึ้น นี่ทุกคน เราก็ย่างเข้ามาข้างในเนาะ มองเขาเจ้าไปไหว้ พระฤาษีองค์ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน นี่ เขาจะมาไหว้ขอไปไหว้ไหม มาไหว้ไหม นี่ก็มีพายเนาะทุกคน แล้วสัญญาครับในมีคน อยู่ข้างในเนาะทุกคนเนาะ ย่างเข้ามา เมื่อนั้นที่เข้ามานะเข้ามาบ่ฮอดนี่เนาะ ที่มาพวกโมโตโมตีนะ เดี๋ยวทุกคน โคตรงามเลยแหละเข้ามาข้างในเนี่ยทุกคน มีแต่พญานาครอบเต็มเลยไหม โอเคบัดนี้ทุกคนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนเนาะ ไปเลย ขึ้นไปกราบพระอยู่ข้างบนแม่ทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบพระข้างบนมันก็มีอยู่บันได ทางขึ้น แต่นี่คือทั้งบันไดเลื่อนขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ นี่ เดี๋ยวเขาไปกราบข้างในเลยไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกราบข้างในเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคน ทางที่เขาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาไปกราบพระข้างในเนาะทุกคนเนาะ มีตีละครั้งอยู่ได้ทุกคนผู้ โนตีอยู่ผู้ แล้วขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะทุกคนเนาะกราบพระไหม นี่ทุกคนข้างในไหม จะมากราบพงกราบพระอวยพรอยู่นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคน อยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวทุกคนเอามาตี คาระคังบ่เขาเอิ้นยังวะก็บูเนาะ เนี่ยทุกคน มาดังแง่งด้วย นี่ทุกคน แล้วก็มาตีเนาะแต่ละอันแต่ละอันแม่ นี่ ตีอ้อมโบสถ์และอ้อมวัดเลยนะทุกคน อืม เขาก็ตีอ้อมเลยทุกคนเนาะบัดนี้เนาะ โอเค มา เขาจะนำหัวจะนำมันอ่ะ มาโอเคบัดนี้เอาสิไปตีกล้องให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเค นี่ เดี๋ยวเอามาตีกันใหญ่ต่อเลย แห้งๆบ่ โอ้มันหนักเลยว่ะ สะเทือนมืดเนาะทุกคนเนาะ โอเค ตีบ่ โอเคทุกคนบัดนี้เข้ามาวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเข้ากราบยังเรียบร้อยแล้วบัดนี้เข้าก็จะขอกลับก่อนทุกคนโอเคจบคลิปลงซำนี้บ๊ายบาย